มึงเห็นในสปาลุงหมายเมื่อคืนนี่ ที่เป๊ะ นี่เป๊ะมึงเบิ่งดูนี่ อ้ายฮ้องแล้วแม่ยะหวะ
เห็นปลาที่ตัวนึง ปลาขาวตัวนึงก็เว้าได้ อันนี้บ่ถืกเฮาเฮ้ย
มันสิรอดไปตาย
พอลงน้ำมาเลย
กะซ้ำกันกับของกูนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้มา ยกสะดุ้งอีกแล้ว ได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มอีกแล้วพี่น้อง ปีนี้คือสิม่วนอยู่ดอก สมาชิกหลาย มันมานะแม่ มายกสะดุ้งลุ้นซอยคน ช่องคนลุ่มน้ำโขงนี่นะ มาลุ้นลุ้น แน่ ลุ้นเอาอย่างบัดนี้ ฮะ ปวดเยี่ยวก็ไปเยี่ยวเหรอวะ ไปเถอะ เดี๋ยวก็ย่างไปหั่นดิ บ่ได้ เปิดไมค์ก่อน สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มื้อนี้มาอีกแล้ว ได้สมาชิกใหม่อีกแล้วพี่น้อง มาเพิ่มอีกแล้ว นาน ยายหวา กบมาคือฮ้องแต่เว็นแท้มื้อนี้ <laughs> กบฮ้องแต่เว็นเด้อมื้อนี้เด้อ มันสิหมานได้นี่ มา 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 เด้ หมาน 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 นี่ ปลาเป้ากับปลาเป้า ได้แล้วพี่น้อง ได้ปลาหมาน ได้ตัวหมานแล้วบัดนี้ ได้ตัวหมานแล้วตัวหนึ่ง สองตัว
จำได้อยู่บาทสองบาท
อ่ะ ยก ยก
แล้วเรากำหนึ่งล่ะ แล้วก็จ้าเข้า จ้าเข้า
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาติดอีกแล้ว มึงสิไปพุ้นบ่ เพียงคอมึงได้
โอ้ เขาได้
มันมองทางน่ะพวกนั้นน่ะ อัน
ผู้น้ำยางเลาะไปผู้น้
ป้อมมาขาวลวกลากแม่นหมดแหละมีแต่มองหันอยู่หัน
ได้ปลาอยู่
มึงเห็นในสปาลุงหมายเมื่อคืนนี่ ที่เป๊ะ นี่เป๊ะมึงเบิ่งดูนี่
ำ
อ้ายห้องอะไรไม่เยอะปะ
บอก มันบ่ได้ตัวกระดูกค่อย
<laughs>
ก็เห็นปลาที่ตัวนึงปลาขาวตัวนึงก็เว้าได้ อันนี้บ่ถึงเฮาเฮ้ย
มันสิรอดไปตาย
พอลงน้ำพอแล้ว
กระซ้ำกันก็ของคุณนี่แหละ เอา แบบนี้แหละบัดนี้ได้5 แสนยก
จับมัน
อันเด้ อันเด้ ว้าย
มันบ่มาของค่อยบ่มีจัก
ลงมาละแม่อันนั้นก็ได้
ที่เสียนี้
โอ้ยรถบัวมา
มันมองมันบ่มาติดไหม
<laughs>
น้อยมันถึก
ไปเก็บเอาอยู่ได้
หลับตายหายที่กูมาถึกแล้ว
เออ คือว่าฮอนยามพยักมา สิลาบ
เราก็
ดีมาแล้ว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  มาแล้วอย่าบ่า ใกล้เลยได้ยามมันเลยได้ ลูกตะพงหั่นน่ะเอาเมียนพนทองหนองให้หั่นน่ะ เออเปีย อยู่หันแหละยังวะ อยู่หันตะกอนเบิ่งตะกอน ใจเย็นๆ มันอยู่เงียบๆค่อยยกค่อยย่อ ค่ำๆแล้วมันยามป่าขึ้นมาแคม <coughs> เออ อุ๊ยปลาอุ๊ย อุ๊ยปลาอีหยังหลายหมาย ปลาอีหยังอันนี้ เดี๋ยวที่เบิ่ง
เอาปลาตัวน่ะ
ยักษ์เจ้าที่เบิ่งอยู่นี่
ปลาตัว
บ่แม่น
ปลาสลามเหรอ
อืม
แม่นบอก นี่ช่วงนะ มือมาสุดยอด มาหา นะ
เอาขึ้นมาแล้วหมาย เข้ามาเลยฮะ
ย่อยามโนซาหาแล้วหนู
อ้าย
ถึงแล้วไป นี่ ข้ามโขง สามตัวไปคนนี้ อุ๊ย
มือบ่มีป่าเหมือนมื้อวานนี่ก็ยังพอใครอยู่
วันนี้นะพ่อแก้วอยู่วัน มันก็บ่รู้ได้
กุ้งก็ยังพันเห็น
เขาเล่นน้ กูอยากไปเล่นกับเขาบ่
ลงนะ อย่ามาทางนี้ มันที่เอาลอดออก ยามกุ้งยามป่าได้ซ้ำนี่ฮัน อยู่นิ่งๆเงียบๆ
นิ่งๆเนาะอย่าติ้งขึ้นนี้นี่
ไม่อุ้ยมันหันเลย
คือกับตัวเขากูซื้อเอาก็ว่าซั่น
เออ เออ
เนาะ
เออ บ่ ฮะ มันขาดกระป๋องแป้งมันแล้วนี่ เมื่อยฮุบเมื่อยจุ่มเลย
กงกงเจงเจงหอมหอมเด้ง คนดื้อดาบ่ได้ ยอดื้อดาก็ได้
มาลงมากุ้งเอ้ย
ว่าโยโย่ก็โยดื้อหลายก็บ่ได้ ประเด็นโยส่งเรื่องของโย สุดยอด หักได้บาทเดียวนั้นหลาย นี่บอกโท บ่ปานได้เด้อ
บ่ปานได้
4-5 โต 60 โต
ไม่จำได้ก็อ้าวแล้วแต่เพิ่นทานแหละเนาะนั่นแหละ
เอาหลายได้เด้อ เฮงๆจึงยอได้ หลายตัวนะ บ่มีตี นี่ไหน คือเสียงน้องอันเนี้ย
โอ้ย ปลาตัวเดียวสองตัวดิ้น
มันสิยอหยัง
บ่ถึงก็กู้ไว้เลยเป้ น้องมาถึงบ้านแล้วบัดนี้ ถึงบ้านแล้วได้อยู่พี่น้องเด้ ประมาณโลนี่แหละพี่น้อง ประมาณโลกว่าๆพี่น้อง ได้อยู่ ปลาคากอยู่ได้ มันนี้สิปิ้งอันนี้กุ้งพี่น้อง กุ้งได้หน่อยมันนี่ แต่กุ้งน้อย2-3มื้อเลยพี่น้องกุ้งน้อย กุ้งบ่หลาย มันเป็นบ่ได้กุ้งเป็นอะไรผู้ กุ้งมันคือได้น้อยเดี๋ยวนี้ ล่ะพี่น้อง มาถึงบ้านแล้ว จั่งซี้ละพี่น้อง พอได้กิน โอ้ย หายแล้ว เดิกแล้ว <coughs> พอได้กิน พอได้อยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องคนลุ่มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ ปลาน้ำโขง ปลาน้ำโขง พี่น้อง ปลาน้ำโขง เอาละ คลิปนี้สวัสดีนะครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีนะครับ